สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมในสู่ของ การเรียนออนไลน์นั่นเองนะครับวันนี้มาสเตอร์ก็อยากจะบอกกับพวกเราว่า วันนี้เราก็จะมาเรียนหลักของอัลกอริทึมนะครับหลังจากที่ตอนม.2 เราได้ต่อยอดมาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาวันนี้เราก็จะมา เสริมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเหมือนกันแต่จะมีวิธีการวางแผนหรือการคิดตามขั้นตอนอย่างไรเราจะมาดูเพิ่มเติมกันนะครับนักเรียน อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหานะครับวันนี้ที่เราต้องเรียนนะครับ วันนี้มาสเตอร์มีโจทย์ของการ สถานการณ์หนึ่งของคนชื่อก้าก้าชอบกินขนมและอาหารที่มีไขมันจนทำให้เป็นโรคอ้วน เหนื่อยง่ายและหายใจไม่สะดวกนักเรียนจะช่วยก้าแก้ปัญหาอย่างไร นะครับ หลักการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันจะแบ่งออกเป็น4อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งเลยคือพิจารณานะครับกำหนดรายละเอียดของปัญหา วางแผนการออกแบบ ลงมือการแก้ปัญหาและตรวจสอบการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมาอธิบายแต่ละหัวข้อนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ในชีวิตของคนเรามากมายนักเรียนจะเห็นได้ว่าหลัก ปัญหาเกิดขึ้น จากการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามด้านการเรียนทำงานสุขภาพ หรือการติดเกมนะครับหรือ การดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเอง มันจะทำให้เราเกิดปัญหาแต่เรามีหลักการแก้ปัญหาเราก็ไม่ต้องกลัวละ ว่าปัญหานี้จะไม่มีทางออกนะครับ อย่างเช่นก้าเนี่ยเขาเจอปัญหาคือก้าชอบกินขนมมีไขมันเยอะโรคอ้วนเหนื่อยง่าย สิ่งแรกเลยเราต้องมาพิจารณาปัญหาก่อนนี่อันที่หนึ่งเลย หลักการแก้ปัญหาคือเราต้องพิจารณาปัญหาก่อนเป็นการทำความเข้าใจของปัญหาก่อนว่าไอ้ก้าเนี่ย มันกินเยอะหายใจลำบากเนี่ยคือปัญหาเขาเหนื่อยง่าย สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร ก้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงเขาต้องควรทำยังไงเราเข้าใจถึงปัญหาแล้วครับ ปัญหาเขาคือโรคอ้วนเหนื่อยง่าย แล้วสิ่งที่เขาต้องการคืออยากมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ต่อมาพอเขาเริ่มที่จะเข้าใจปัญหาแล้วคราวนี้เขาต้องการวางแผน ของเขาคือการ ออกแบบ นะครับ เป็นความคิดออกมาว่าเขาควรทำอย่างไรหนึ่งเลยดื่มนมเป็นประจำดื่มน้ำอย่างน้อย8แก้ว ต้องกินผัก และอาหารให้ครบ5หมู่ ออกกำลังกายงดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและไปตรวจสุขภาพนะครับนี่คือเขาวางแผนไว้ว่า สิ่งที่เขาต้องทำนะครับในแต่ละวันเขาต้อง ทำอะไรบ้างนะครับ พอเขาวางแผนปุ๊บ เขาก็จะมาสู่ของการลงมือลงมือคืออะไรลงมือคือการลงมือทำลงมือตามแนวคิดที่เราได้วางไว้เหมือนด้านบนนะครับ แต่ถ้ามันไม่เหมาะสมเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมาพอเราวางแผนเสร็จแล้ว ลงมือทำเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็มาตรวจผลของการแก้ปัญหาย้อนกลับไป ตรวจผลของการแก้ปัญหาย้อนกลับไปดูซิ ว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ย เขาได้จริงไหมนะครับ กล้าสุขภาพแข็งแรงกว่าเดิมน้ำหนักลดลงนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ กล้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็น้ำหนักลดลงนะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายและหายดีสรุปว่ากล้าทำสำเร็จนั่นเองนะครับ นี่คือหลักการแก้ปัญหานะครับ มี4อย่างด้วยกันนะครับ 1. พิจารณาวางแผนลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้และตรวจสอบผลของการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ต่อมากิ่งได้รับมอบหมายมันถ้ามีกิจกรรมหนึ่งนะครับ คือให้นักเรียนสามารถเขียนอธิบายเป็นขั้นตอนการเขียนบอกเล่าสถานการณ์จำลอง โดยสถานการณ์ของเขาคือกิ่งได้รับมอบหมายจากคุณแม่ให้ล้างจานหลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จ ซึ่งกิ่งจะต้องล้างจานของทุกคนในบ้าน ให้นักเรียนนะครับ แสดงขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาดูสิโดยเอาข้างบนเนี่ยมาใส่นะครับ มาสเตอร์เปิดละหนึ่งเลยกิ่งต้อง จำลองมันกิ่งสิกิ่งควรเก็บจาน นะครับ ไหนลองวางแผนที่ว่าเราจะล้างจานทั้งบ้านเราต้องทำไง เก็บรวบรวมจานนะครับ แล้วทำอะไรอีกนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ ลูกแล้วส่งตอนเปิดเรียนนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับ คง ตั้งใจนะครับ แล้วเวลาออกจากบ้านให้ใส่แมสทุกครั้งนะครับ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ คือมาสเตอร์ได้มอบแบบฝึกหัดแล้วครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ ไม่เอากระดาษนะลูก สมุดอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้แล้วก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วมาส่งตอนเปิดเทอมนะครับ โดย แบบฝึกหัดนี้มาสเตอร์ได้เขียนลงไปในนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลูก สวัสดีครับ